การที่คุณจะได้รับชีวิตใหม่นะคะคุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานในร่างกายของคุณค่ะเพราะพลังงานในร่างกายของคุณมันจะไปปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณได้รับชีวิตที่คุณต้องการค่ะในศาสตร์หลายอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎแรงดึงดูดหรืออความรู้ของดรโจดิสเพนซานะคะด้านสมองแล้วก็พลังงานนะคะ ดรโจดิสเพนซาเขาบอกไว้นะคะว่าคุณจะต้องรู้สึกไปด้วย feel it now ความรู้สึกคือกุญแจสำคัญค่ะการที่เราจะ ได้รับมัน เร็วยิ่งขึ้นมันจะต้องเพิ่มความรู้สึกเข้าไป นะก็คือความรู้สึกนั้นจะต้องมีตอนที่คุณนึกถึงจินตนาการถึงมันนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเช้าก่อนนอนหรือตื่นนอนขึ้นมาให้คุณจินตนาการก่อนก่อนที่คุณจะจับมือถือก่อนที่คุณจะทำอะไรนะคะให้คุณจินตนาการชีวิตที่ต้องการ ถ้าคุณกำลังมองหารักแท้นะคะให้คุณจินตนาการถึงรักแท้ค่ะ รักแท้ของคุณเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหน เขามีความจริงใจน่ารักอบอุ่นกับเรายังไง อยู่แบบไหนนะอยู่บ้านแบบไหนอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านด้วยกันหรือไปเที่ยวที่ไหนทำอะไรแบบมีความสุขด้วยกันคุณจะต้องจินตนาการถึงรายละเอียดถึงขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่บอกนะคะความรู้สึกคือกุญแจ มันสำคัญที่สุดที่จะทำให้คุณได้รับความรักที่คุณต้องการคุณจะต้องจินตนาการถึงมันแล้วก็รู้สึกว่าได้รับแล้วความรู้สึกของเราในการที่เราเจอรักแท้แล้วเนี่ยมันจะรู้สึกยังไงรู้สึกมันจะรู้สึกอบอุ่น มีความ ฟู่ฟ้าตื่นเต้นขนาดไหนในใจของเรานะคะให้คุณรู้สึกไปแบบนั้นเลย มันจะทำให้พลังงานในตัวคุณเปลี่ยน เพื่อไปจูนคลื่นเพื่อจูนคลื่นกับพลังงานของคนนั้นที่เป็นคนที่อบอุ่นน่ารักแล้วก็ซื่อสัตย์ค่ะพลังงานคล้ายๆกันมันก็จะโดนดึงดูดเข้าหากันนั่นเองนะคะคุณสังเกตไหมว่า บางครั้งเนี่ยเรานึกถึงใครบางคนที่เราไม่ได้เจอหน้ากันมาตั้งนานนะเรานึกถึงเขา เขาบางครั้งเนี่ยเราจะรู้รู้ข่าวเขาจากใครบางคนหรืออยู่ดีๆเขาก็จะโทรหาเรานั่นมันคือคลื่นพลังงานที่ตรงกันคุณอยากได้รักแท้คุณจะต้องจูนถึงคลื่นพลังงานรักแท้ความรักที่อบอุ่นความรักที่ซื่อสัตย์ค่ะ มันจะทำให้คุณได้รับรักนั้นเร็วยิ่งขึ้นยิ่งคุณรู้สึกมากเท่าไหร่พลังงานคลื่นพลังงานในตัวของคุณมันจะเป็นพลังงานที่ทรงพลังมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้คุณได้เจอรักแท้ดังที่คุณต้องการเร็ว เกินกว่าที่คุณคาดไว้ซะด้วยซ้ำไปค่ะ โค้ชแอนนี่หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ คุณจะได้รับเคล็ดลับดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ โค้ชแอนนี่ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย